สวัสดีครับ ผมนายนภัสนวังนะครับรหัสนักศึกษานะครับหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์สี่หกสองศูนย์หนึ่งสามขีดหนึ่งครับ ก็วันนี้จะมาทำ Database Final ครับ เป็นข้อที่ หก นะครับ ข้อก็คือข้อนี้นั่นเองครับ ก็คือให้เขียน เอส คิว แอล นะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูล type video drama และ comic ให้เป็นชนิดของ Fantastic ครับ และตั้งให้ทั้งสอง type นะครับ ผลิตโดยชื่อนักศึกษาก็คือชื่อของเราเองครับ โอเค เรามาพิมพ์กันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับคือ เราจะทำการอัปเดตเข้าไปในของเป็น table video ครับ เพื่อทำการเปลี่ยนค่าของ type drama นะครับ ให้เป็น fantastic ครับ ทีนี้เราต้องทำการ set type นะครับ เท่ากับ fantastic แล้วก็จะทำการหาคำว่า where in where where type in where type in อยู่แล้ว แล้วก็ drama อ่าฮะ แล้วก็เราทำหา comic อีกหนึ่งอัน อืม พอเราพิมพ์เท่านี้ครับ ก็คือเราเราจะทำการอัปเดต Fantastic นะครับ ให้ไป replace ทับ drama กับ comic ครับอ่ะแล้วเราลองกดเข้าไป ทีนี้ row เราจะทำการอัปเดตครับ จาก drama นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Fantastic ทั้งคู่ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องทำการผลิต Product ขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค เราก็ทำการผลิต Product ขึ้นมาใหม่เป็นของเราเอง เราก็ใช้คำสั่งนะครับ insert into distributors อ่าฮะ โอเคครับ เพราะว่าที่เราต้อง insert เข้าในนี้ครับ เพราะว่ามันเป็น คือมันจะเป็นบริษัทของแต่ละชื่อครับ คือเราก็เลยต้อง insert เข้าไปในนี้ครับ โอเค ทีนี้เรามาหา value เข้าไป ก็คืออันแรกนะครับ อันแรก อันแรกที่เราจะต้องใส่นะครับ คือเป็น dist num ครับ ก็ช่องแรกเป็น dist num ครับ แล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้ก็จะเป็นชื่อบริษัท ก็คือชื่อผมเอง productions อือฮึอุ้ยอ๋อ product product เฉยๆโอเค ทีนี้ต่อไปนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ แล้วก็ใส่ลงไปเจ็ดเก้าสามอือฮึเราทำการปิด ทีนี้ครับเราก็ลองกดอัปเดตลงไปครับ ก็ทีนี้เราจะทำการ insert เข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็ทีนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า อันครับ คือเป็นของเรานะครับ คือ หกจุดแปด ที่เป็นนภัส อาร์ เอ็ม ยู ที ที Production แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรผมเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ คือเราจะต้องการ replace นะครับ type ที่เป็น fantastic นะครับ ให้กลายให้กลายเป็นอันนี้ครับ เราจะต้องทำการ replace this num ครับ จากค่ายของที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ คืออ่ะเราต้องเปลี่ยนของ universal นะครับ ให้กลายเป็นของค่ายเรานั่นเองครับ ก็เดี๋ยวครับเราจะทำการอัปเดตวิดีโออีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ set type เราต้องทำการ set set ค่าใหม่ครับ ก็คือไม่ใส่ this num เพราะว่าเราต้องเอา this num เข้าไปนะครับ เพราะว่าเป็นของตรงนี้ครับ โอเค this num ก็จะเป็นค่ายของเราเอง ก็คือเลข หกเจ็ดแปด ทีนี้ก็หาคำว่า type ประเภทครับ เป็น fantastic ลืมวงเล็บครับ ขอโทษด้วย เพศ อืม ก็ไม่มีการประเภท fantastic type อ๋อ ผมลืมเท่ากับ อ่าฮะ โอเค เราก็ลองอัปเดตเข้าไปครับ อ่ะ ทีนี้ทั้งสองบรรทัดนี้จะได้รับการอัปเดตครับ ก็ตอนแรกคือยังจะเป็น เก้าแปดหกอยู่ครับ ก็จะกลายเป็น หกเจ็ดแปด ก็คือค่ายของผมแล้วเรียบร้อยครับ ตามที่อยู่ใน distributor ครับ อืม โอเค ก็ขอจบข้อ หกเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ